สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าพบกับรายการสยามเมืองยิ้ม SiamSmile ครับท่านผู้ชมครับวันนี้โกมิด อ่าอยู่ที่บ้านสวนโฮมสเตย์ครับอยู่บ้าน อาม่าอยู่บ้านมาครับก็พอดีวันนี้ ว่า เดินชมบรรยากาศ บ้านสวนมั้ง
อืม
อ่าพอดี โกมิดได้รับมรดกมา
ครับ
เป็นบ้านสวน อ่าโฮมสเตย์ ก็เป็นบ้าน หลังนี้ก็ แค่ประมาณเป็นร้อยปีครับผม
ครับ
อ่าเป็นร้อยปีแล้วแต่ว่าบ้านที่สร้างนี่อยู่ประมาณหก หกสิบกว่าปีประมาณเจ็ดสิบปีครับ
ครับโอเค
เดี๋ยวไปเล่บรรยากาศก่อนเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินก่อนครับเพราะว่าก็มีอ่าได้เมนูอาหารเด็ดมาวันนี้ครับผม อ่าถ้าไม่เด็ดก็ไม่ได้กินก็เลยพาท่านผู้ชมไปชมเตาก่อนครับเป็นเตาโบราณเตานี้ก็อยู่ประมาณหกสิบกว่าปี
ครับ ไป
ติดตามด้วยครับท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้เป็นตอน ซ่อมโบราณครับ โลกไว้กูบ้าน นานเลยครับ
เม็ดเลยมืด โอเคครับ
ครับสวนนี้มังคุดครับผมอันนี้ก็อยาก สวนมังคุด
ส่วน
ยังอยู่ตอนเดียวครับผม
เป็น <laughs>
<laughs> ลำไยลำไย
อ๋อนี่ลำไย
อ่าลำไยครับผม อ่าลำไยแต่ว่าไม่มีลูกครับเดี๋ยวต้องทำให้มีลูก
อ๋อ อืมครับ ครับโอเค
ครับ อ่านี่ต้นกระนุนกระนุนโบราณ อ่าส้มเป็นส้มเป็น
ส้มเป็น
มีกระนุนโบราณครับผม
โอ้ก็นั้น โอเค
น่าจะเป็นรูปไต้ครับผม
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเป็นเป็นรูปไต้อ่า อ่าคนเฒ่าคนแก่ได้ไหมก่อนแต่ว่า อ่าคล้ายๆว่าเป็น คนกว้าวบ้านได้เด็ก เขาเลยเก็บรูปไต้เอาไว้ครับนี่ก็
อืม
ก็ตอนนั้น
เออก็ก็ได้ก็ได้แบบนี้เลย
อ่าแบบนี้เลยครับ
อืม แล้วมีมีตอนต่อ
อ่าต้น ม่วงมี อ่ามายุ่ม อ่าแล้วก็มีมารุม
มารุม
มี
อืม
อ่าต้นตะโบกับพันโบราณครับผม
โอ้ ดอกจังลูก
ดอก คือดอกหมาก
ดอกจริงๆเลย
ดอกหมากซึ่งก็นี่มีอ่ากล้วยไม้ ไกลๆกล้วยไม้อ้อนไกลหรอกพี่ อ่าโนลูกพี่ใหญ่ครับผม
โอ้ลูกพี่ ลูกพี่
เดี๋ยวมาเรียกเตาเลยครับท่านผู้ชม ก็เป็นบ้านสไตล์คนจีนสมัยก่อน
ครับ
ครับโบราณครับนี่ก็พอดีผม อ่าได้ เขาอยากเหนือได้ครับ ไม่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 บอกว่านะ
บอกว่าไม่ไปทับเหนือเลย
คือเป็นเนื้อ คล้ายๆเนื้อเก้งเนื้อกวางเนี่ยครับพอดีที่มันตรงไม้
อืมอืม
ก็เห็นว่าเขาเลี้ยงไว้
อ๋อ
อ่าหรือเนื้อเก้งเนื้อกวางไม่รู้เก้งเนื้อกวางแต่ก็เลี้ยงได้นะ
ครับครับ
ครับก็ก็เลี้ยงก็เลี้ยงเอาไว้ถึงถึงช่วงฤดูที่ว่าเก็บถึงโควิดก็เลยเอามาควัก
อืม
ครับ ครับอันนี้เดี๋ยวตันไปจนมันไม่ได้เตาครับไม่เตาครับเตานี้ก็ต้องร่อมนะคิดครับเป็นเตาโบราณเตาไม้ฟืน
ตอนนี้ปัดเป็ดได้ไหม
อ่าเตานี้มันเพชรได้กับแกงส้มได้
อื
อ่าต้มยำได้ครับผม
ม ครับครับ
ไม่รู้ความไหมเดียวกันไหมครับ
ครับมันกัน
เดี๋ยวก็ร่อมเส้นนะคิด
<laughs> โอเค
อ่าครับอ่า
ซึ่งหมดเลยนี่เมนู
วันนี้ไว้ผัดเป็ดครับผม
เป็ดเป็ดใช่ไหม
ผัดเป็ดน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกครับผมอ่าเดี๋ยวนี่แนะนำวัตถุดิบไปเลยครับ
คลุกคลิกอ่ะ
อ่านี่อยู่ประมาณหนึ่ง กิโลครึ่ง
หนึ่งกิโลเลย
ครับถึงกับอันนี้มีดกับผมมีด
มีดมีดอ๋อโอเคมีดต้องต้องมีต้องมี
ครับ อ่ามีด อ่า วัดก็เรียกเครื่องปรุงอ่าเครื่องปรุงก็มี
พริกสด
พริกสด
พริกแห้ง
พริกแห้งกระเทียมอ่าแล้วก็ขมิ้นขมิ้นนี่ก็พอให้ออกรากให้ให้ออกนอกก่อนครับผม
อื
อ่ารสชาติจะดีครับอันนี้กีมินโบราณครับผม
ม โอเคอันนี้อะไร
อ่าใบมะกรูด
ใบมะกรูด
อ่าข่าซอย อันนี้ว่าข่าใช่ไหมครับ
ข้าวนั่นเลยนะ
อ่าข่าเปิ้ลเลยครับอ่านี่ก็เรียกว่าข่าไม่ซอยครับอันนี้การ
อืม
อันนี้รากผักชีครับผม
ครับ
รากผักชีอ่าเพิ่มกลิ่นหอม อ่าตะไคร้ครับผม
ตะไคร้
อ่าแต่ถ้ามันนี่ก็เรียกว่าซับตะไคร้ อ่าเช่นซับตะไคร้ได้เลยครับ ก็ติดตามมาเลยครับซึ่งมีเกลืออ่านี่เกลือ เกลือเกลือหวานครับผม
เกลือบ้านปัตตานีนะ
อ่าเกลือหวานจากจังหวัดปัตตานีครับผม
อืมโอเค
อ่าเดี๋ยวโกเมตจะจะมอบมรดกนี้ให้กุ๊กไก่
อ๋อ
อ่าเป็นคนติ้มครับผม
ยกขึ้นยกขึ้นมาหลับหน่อยยกขึ้นมาหลับหน่อยอ๋อ
กุ๊กไก่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อ่านี่กุ๊กพิเศษครับผมกุ๊กไก่ครับผม
กุ๊กไก่
อันนี้ข้อมอบมรดกนี้ให้กุ๊กไก่ทั้งหมดเลย
ครับผม
อ่า ตรงนี้เดี๋ยวประต้องยังตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวว่าได้อ่า
เนี่ยอันเนี้ยต้องกลาง
อันนี้ตัวตัวนี้ไปประต้องยังแต่ตัวนี้คือเอาไว้โรยตอนเดี๋ยวว่า
ตกอ่ะ
ช่วงเดี๋ยวว่าเกือบลุก
ครับครับ
ครับผมโอเค
โอเค
มอบมรดกชิ้นนี้ให้กุ๊กไก่ไปเลย
ครับผม
อ่ารับรับหน้าตีไปเลยครับผม เอาเอาเอากรอบไปเลย
<laughs>
ยินดีครับยินดี
โอเคครับเดี๋ยวส่วนเนื้อนี่เดี๋ยวก็มีจัดการหน่อยเดี๋ยว
โอเค
ครับ
ไปเลยครับ นี่อะไรเนี่ย
นี่ไปแกงกับ
แห้ง
ผมความมอม
อืม
กับเตรียมกับ
กระเทียมนะ อืม
เครื่องมากจัง
จังมากยัง
ยับยับไปดิ กล้องดีๆได้มาเร็วตรงยัดไอ้ปัน อ่าการจะโดนกับ การพริกไทยดำอ่าเดี๋ยวเพิ่มพริกไทยดำทีหลังครับ
ใช้พริกสีดำเลย อ่านี่ครบเลย ทิมได้เลย
โอเคครับ
ขาดไอ้นี่ ใบมะกรูดได้ใบมะกรูดริด ทิมเลยโอเค นี่พริกไทยดำ ใส่ลงไปเลย โอเคครบแล้วทิมให้ โปเอวัก
ครับ
อย่าเลย
นี่เก่งหรอกทิมมันเดี๋ยวปัน เดี๋ยวแบบบดนะปัน
<laughs>
นี่เก่งหรอกนี่
พูดเล่นกับพูดเล่น ต้มเรือนะครับ
อ่าตัดใบกล้วยครับ ใบกล้วยนี่ไม่มากับ เอ่อ ใช่ใช่บ่ ใช่ใช่บ่แต่ว่าเราใจ
อืม
ใช่ใช่บ่ต้นนึงบ่ ลายนี่ตัดดอกกับผมมันตุ้งตายหน่อย
อ๋อ
คนโบราณหน่อยมันตุ้งตา อ่าใจตอนนี้บอกกับผมอันนี้เก็บไว้
โอเค
เก็บไว้เก็บไว้
โอเค
ตอนนี้
ไข่ทิมจับยัง
อ่ากุ๊กไก่ครับผม
อ๋อ
ตั้ง ติมตั้งซับนี่ก็จับ โอเคครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเลาะเอาเฉพาะเนื้อออกมาก่อนครับ
อืม
ครับอันนี้ ตัวมันประมาณยี่สิบกว่าโลตัวนี้ครับ
อืม
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เก๋ได้หมากนี่ตัวนางนะวะเนี่ย
โนหางมัน
นาง
มันได้วันพอดีนะน้องนะ
อ่าได้มาชงกระชับปกครับผม ชับปกชับปกปูได้ก็ป่าพิษ
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมมันโอ้ยหยอดหนวดแดงเล็บเลยเหรอ
เด็กเลยนี่กี่เดือนแล้วครับเชฟ
อ่าผมเจไปสามเดือนเลยครับ
<laughs>
สามเดือนสามเดือน เล็บเลย อืม อืมเลาะเอาเฉพาะเนื้อ มันก็น้อยจริงๆก็ต้องมาให้อ่าประมาณสี่กิโลครับ
ครับ
ฝากไปฝากไอ้เฮียจากของท่านที่ทุกอ่าคุณคุณสุจัดพึ่งรังสี
แกล้งมาดู
อ่าแข็ง อ่าได้ส่วนเนื้อไปเดี๋ยวเลาะ
ประมาณโลวะวะนะ
อ่าประมาณลูกหนึ่งครับผมประมาณลูกหนึ่งได้มามันวันนั้นได้มาประมาณอ่าสี่กิโลครับผม
อืม
จะแบ่งให้ ปีปี ที่มันแบ่งให้ปีตอกไป
แม่ปีไป
ไอ้ปีปีตอกไปกันแล้วมั้ง ปีตอกปีน่ากินเลยนะบอกตามเดือนเลย
สามเดือนเลย
ตามเดือนเลยยังได้ปลาโอเคเลยครับ
หนังมันอันนี้มันเป็นไล่มันนะไม่ใช่นู่นนะ
ครับ อ่าอ่าไล่มันไล่ไหมครับผม เป็นไล่ไหมอืม
โอเค
ก็เนื้อถือว่าแดงเลยนะ
หั่นชิ้นประมาณนี้ได้
ก็ชิ้นไม่ให้มากับเหล็กๆอานาดเขียวบอกกำ อ่าอันนี้ยัง
โอเคครับ
อืม
แข้งนะดู
โดเก่งครับผม ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดกินหมูตั้งครับไม่ใช่หมูตั้งผิดกฎหมายครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่
ก็ไม่ทันไม่ทันกันนั่นเลยนะครับ
อ่าอ่าหมูตั้งนี่ ตั้งแต่เป็นคนดีนี่คือไม่ไม่ไม่ทำเลยครับผม
ครับผม
มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับอ่า
น้องๆนู่น
อ่าใช่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับน้องๆอย่าเอามากินกับหมูตั้งนี่ ครับ
อืม
แต่ถ้าพวกกวางเจ้าเลี้ยงนี่ครับผมกวางเลี้ยงนี่ควานเลี้ยงนี่ครับสามารถเอามา
เออรับประทานได้
อ่ารับประทานได้ครับ อันนี้เม็ดเม็ดก็ดีเลยครับผมก็เม็ดก็เลยเอามา เอามาสามารถรับประทานได้ครับผม
อ๋อ
<laughs> นี่เป็นกล้องกลางครับผมกล้องกลาง
ก็อย่างน้อยยี่สิบปีครับ
ใช่ใช่ ก็เนื้อโอเคครับเนื้อ
กิน
เนื้อหอมเลยครับกลิ่นเฉพาะเลยครับผม
อืม
กลิ่นติดกับไก่หมูสังอะนะ
ครับเดี๋ยวมากลิ่นมันเหมือนกันนะจริงนะเลี้ยงเอาก็ได้
ครับใช่ใช่ <laughs> เออถ้าว่าจริงๆการอนุรักษ์จริงๆทุกที่ทุกตองเนี่ยผมว่าควรจะขยายพันธุ์ได้
แต่แต่แต่ก็ไม่ขยาย
เลี้ยงได้ถ้าเป็นฟาร์มได้นั่นคือการอนุรักษ์แต่การอนุรักษ์แต่ว่าห้ามคนกินเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ ไม่ได้พอปั้น ไม่ได้ขยายพันธุ์เลยมันหมดแน่ครับผมแต่ถ้าว่าในการอนุรักษ์ของมันกรมป่าไม้ตั้มแบบไม่ว่าพวกกวางพวกเก้งหรือว่าพวกอะไรแบบเนี้ย
ครับ เสือบอกเลยไป
อ่าพวกโรกพวกเล่นพวกหมูสังอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
ถ้ามาเราถ้าเป็นความครับผม
อืม
อันนั้นก็เรียกว่าเป็นการอนุรักษ์ที่ว่าถูกต้องคือมันจะไม่ขาดพันธุ์
ใช่ ใช่ใช่
เลยจะอยู่ตลอด
เลี้ยแต่มันไก่แต่ก่อนนะใช่ไหม
อ่าใช่
ไม่มีหรอกไก่ที่เขาเลี้ยงอยู่แล้ว
ใช่ใช่แต่เมื่อก่อนว่าไก่เดือนใช่ไหมอ่าพอว่ามาเลี้ยงก็มาขึ้นก็คนก็สามารถเอามากินมาได้ได้ครับ
อ่า อ่า
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าพวกความเล่นเนี่ยนะทำความเล่น อ่าความเล่นความโรคอ่าโปกปั้นให้ดีอ่าทำให้ตัวเยอะๆเนื้อสมบูรณ์
อ่า
แกสามารถเอามาขายในร้านได้ขายมันหมูมันวัวมันควายตัวไป
ครับ
ครับ
อันนี้ช่วงซาลา
อ่าเรื่องได้ละได้ละครับ
มีมีซาลากันวะเนี่ย
มีได้ละมีได้ละ
โอเค
ช่วงสาระครับผมอันนี้ช่วงช่วงนั้นครับผม
โอเค ช่วงนั้นครับช่วงทิม
กับช่วงติม
ภาษาหนุ่มก็ทิมอยู่เลย
แต่นุ่มติมครับผม โอ้เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มจัง
อ่า นมเนี่ย
อ่าโรเอาเน้นคือพยายามเลาะเอาแต่เนื้อให้มากกินไอ
อืม
เดี๋ยวดึงกระดูกนี่ก็คือทำมันเป็นเป็นเป็นซุปเลยครับ
โอเคไปพบ กันตอนปรุงเลยวะนะ
อ่าครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพบกันตอนเดียวกูไม่เจียดครับตอนปรุงก่อนมาเจไปเลยถึงอ่า
โอเค
วันนั้นมีโต๊ะ เรียก
โอ้โอ้
อ่า
อ่า
ไหว้พระก่อน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอาปลามวยเอาอะไรมาควักกัน
ครับ
เอาพระลูกตองมา
อ๋อลูกโต
เออมา
เวลาจะไหว้พระอาทิตย์นะ
เอาเนาะ
อ๋อได้ได้ครับขอบคุณ
เอาไปนอก
ครับครับอย่านัดดีเลยเดี๋ยวกินครับ กินแล้วเป็นแบบกิ้งเลยเดี๋ยว
ไอ้ไอ้ป้อนไม่มากินกันให้มากินดีแล้วแหละป้อนนะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเออไปลองไหว้ไอ้นั่นก่อน
อ๋อ
ล้างล้างก่อนล้างก่อนมีอะไร
ได้ได้ได้
อะไรเรา
<laughs>
ไว้ใต้ด้วยใต้
ลืม
อืมข้างบน
น้ำข้นเยอะไหม
มีมีครับอ๋อ
เรา
เปิดเวลา
เออเสียบเลย เออติดเลยไปติดเลย
อยู่ ติดเลย
อ๋อ
วันหลังเช็ดไอ้สะอาด
ครับ
เราก็เช็ดไอ้สะอาด นี่ขนาดทำความสะอาดก็ว่าไปตามตามติด ไปอยู่ก็เออบอกไป
อันนี้ไหวข้างบนนี่
ข้างหน้าเจ้าทีก่อน
เจ้าเจ้าที่ห้าใช่ไหม
แลวายก่อนแลบอล
เออ
เจ้าเจ้าที่ห้าถึงเตียบรำตารำ
วายก่อนแล
เออ
วายก่อน
เน้นเลย
เออวายก่อน
ไหว้ก่อนการเลย
ครับ
วายตรงตรงนี้มายืนตรงตรงนี้มายืนตรงตรงนี้
ไหว้ตัวมาอยู่ปันปือก็ตัวบอก
เออมายืนตรงตรงไปต้องมวยด้วยเออ เดี๋ยวไปวายกัน นี่โอเค
ข้างหลังนี่เป็น ศาลเจ้าที่จีน ใจ ต้มเกาลูกถึงถูก ห้าดอก ห้าดอกเป็นโรงแรมถึงน้ำห้าปีดอกไม้ตรงกลาง เป็นศาล เจ้าที่ซึ่งศาล อันนี้ก็ตีตามตา ตีตามตาใจต้ม ห้าลูก หรือว่าด้ามลูกก็เลยจะได้พี่
ครับ
มีต้มมันมีตังเรือจุตุกตามการ เปลี่ยนโรงเรียน ซึ่งก็ บูชาเป็นติดตามตา ตอนนี้เป็นบ้านเรือ
เทียนนั้นแข่งแข่งไม้เทียนไอ้ไอ้นั่นปะกระดาษ
<laughs>
ห้อง
กระดาษ
ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดี
เออ เออ
เดี๋ยวมุกไปตรงนู้นเลยครับอย่าบอกว่าเจ้าตีเจ้าตามเท็จไว้เทตามตาเท็จเทวดาให้พ้นเลยครับฝนตกให้ชุ่มชื้นหัวใจ
ครับ อืม ฝนตก ครับ
เดี๋ยวตามมาเด็กเคียงต่อครับผม
ครับ
ฝนมาแบบชุ่มชื้นเลยครับ อ่าเทวดาให้พ้น
มันทำท้ายอยู่แล้วมัน
วันนี้กับกะปิครับผมกะปิ
มันใส่มันใส่ทั้งที่นะ
นี่เดี๋ยว
สวัสดีวะ โอเคครับท่านผู้ชม
ครับ
จะฝนตกมาจุ่มจำหัวใจเลยครับอ่าเครื่องแกงกุ๊กไก่ก็ตำมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซิมแบบอย่างดีเลยแล้วก็เนื้อ อ่า กวาง กูไม่ก็หั่นเรียบร้อยแล้ว นี่เติมน้ำมันครับผม วันนี้เน้นผัดเผ็ดครับ
เป็นนะ
อ่าผัดเผ็ดก็ต้องใช้น้ำมัน อ่าใจไฟอ่อนๆครับ
โอเค
อันนี้ต่อไปวันนี้เราถ้ามาเร่งได้ครับผม
เลยนะ
เร่งได้เร่งได้
อันนี้คือจำลองก่อน
จำลองจำลองของไม้พุ่นหน่อย เดี๋ยวต่อไปจะมีไม้พุ่นจริง ตอนนี้จำลองก่อน
โอเคได้กลางเลย
อ่า เดี๋ยว
โอเคได้แล้ว
โอเคครับ
ได้เลยเหรอ
อ่าโอเคครับ อ่า ไว้อ่อนๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามินไม้ อ่าเราจะไม่ให้เกิดมินไม้ ถ้าเกิดมินไม้จะมีความคม
แต่มินไม้นี่
อ่าย้ายกับมินไม้ครับ
แต่มินมินไม้ไหมมินไม้นะ
ไม่มิ้นครับผม
<laughs>
อ่า
โอเค
ได้วิวนะครับ อยู่กับธรรมชาติเลยวันนี้
อ่า
เดี๋ยวบ้านสวนโฮมสเตย์ครับถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากมาเที่ยวบ้านโกมิดก็เวะมาได้เลยครับ เวะมาปักเวะมาตักใต้กันได้ อ่าบ้านสวนโฮมสเตย์ครับบ้านอาม่า
ครับ
รวยปี อ่า อ่ากลัวเรื่องสักเล็กน้อยย้ายเรื่องมินไม้ครับ
ครับ
อ่า ท่านผู้ชม
โอเค
เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับ
โอเค
อันนี้เลยนะใช่นะ
เดี๋ยวจับนี่เลย
ครับผม
อ่าตามด้วยเนื้อเลยครับ อันนี้เนื้อกวางเนื้อกวาง อ่าใส่เนื้อกวางเข้าไปเลย อืม โอ้โห
โอ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย้ครับ ตอนนี้คือคลุก
อ้อมเลยนะ
ออมเลยออมเลย คือเข้ากระบวนการคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้ไฟอ่อนๆครับใช้ไฟอ่อนๆ
อืม
อ่า อืมเพื่อไม่ให้ร้อยนะ
โอ้โห
โอ้โหร้อยนะ
ลอยนะ โอเค โอ้ได้กินได้กินได้กินอ้อมอ้อมเนื้อเลย
อ่าอย่าได้กินน้อมนั่นจวนใจเลยครับ อ่าคนตกอ่าจะได้ยินเสียงคนตะกี้กับท่านผู้ชม
ครับก็ไม่ตัวใหญ่เรียกหนังละเอียดนะครับ
อ่าครับครับผมเดี๋ยวผมจะเรื่องหนังตะกี้ครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้เราคั่ว ให้เครื่องแกงอ่าแทรกซึมเข้าไปในเนื้อกวาง แล้วก็ ให้น้ำ เนื้อออกมาแต่เดี๋ยวครับใจไว้อ่อนๆ
อืมครับครับ
อืม
ใช่เวลาประมาณตัวได้ได้
อ่าใช้เวลาประมาณในการเคี่ยวเพราะว่าน่าจะประมาณเกี่ยวโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
กับเกี่ยวโมงนะไฟอ่อนๆ
ใช่โอเค
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเร็วครับ
เห็นแล้วไหมครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเร็วครับ
โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมอ่าตอนนี้น้ำเนื้อเรือบอกเลยครับ
เดี๋ยวว่าอะไรวะ
อ่าเดี๋ยวโกเม็ด อ่าจะได้น้ำเพิ่มแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตั้งยาวๆเลยแต่เดี๋ยวประมาณสัก
อืม
อ่าประมาณเกี่ยวโมงครับเคี่ยวเคี่ยวไว้เนื้อนุ่มนะคิดว่าโกเม็ดต้องการแบบนวลวันครับผม
ชั่วโมงนะ นอนก่อนกินไง
อ่าใช่ใช่ถ้าเด็กๆถ้าเด็กๆวัยรุ่นประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็พอครับ
ครับ
อ่า อ่าเติมน้ำไปเลยครับ โอเค โอเคครับตอนนี้เห็นไหมครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณห้านาทีครับไอ้ท่านผู้ชมเลย
ครับ
อ่าเอาอยู่เครื่องตึงอย่างแรงเลยวันนี้ครับท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ๋อได้ยินโอเคครับผม โอเคครับยาวๆเลย ชุ่มชื้นในหัวใจ ฮะ ไปได้ไปมุ้ยอ่ะ ดับเลยครับ
ตั้งย้ายกับ
อ๋อ ให้อ่ะ
วางโลเก่งทุก
ให้อ่ะตัดเรือเลยนะ
ได้กินเก่งเลย
ให้อ่ะ
ต้นมุ้ยต้นมุ้ย
แต่ต้นมุ้ย
ต้นมุ้ยจ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มากินได้พี่นะ ปัน
อย่างนี้กินไม่ได้
แอนแอนก็เดี๋ยวเราก่อนกรีด
แม่นกวัด กวัดเรียบร้อย
<laughs>
เอาเลยปลานี่ดีอ่ะ
อ๋อนี่เปล่าวัยรุ่น
ปลาโบราณ
วัยรุ่นแต่เด็ก
กดกดร้อยกดร้อย
วัยรุ่นแต่เด็ก
ไอ้นี่ต้นแรก
ไกลๆต้นละอุงมาละอุงมา
มันประโยชน์เลยมั้ง
ใช่น้ำมันละอุงน้ำมันละอุงมันไม่ไม่หรอก
มันน่ะ
ไม่ดับนะควันเลยครับ <laughs> อะไรเรา
แม่เรา
ครับโอเคครับท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็ไอ้ยาเนื้อ กวาง ผัดเผ็ดที่เราตุนไว้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเปิดหม้อข้ากับใบกรูดตะกี้อ่าตอนนี้เนื้อนุ่มเกี๊ยวจนไม่ก็เหมือนนมนวลควันเลยครับท่านผู้ชม
อืม ครับ
อ่าผัดเผ็ดวันนี้อยากจะมีน้ำตะกี้ โอ้ได้ดาดข้าวมั้งเดี๋ยววันนี้ตั้ม อ่าได้แต่กับเกลมได้แต่กับข้าวครับท่านผู้ชม
อืม
เห็นไหมครับ
ครับไม่ถึงกับแกงเผ็ดอะนะ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้แกงเผ็ดครับ
โอเคเนื้อ
โอเคครับ
ได้ทีละ
หนึ่งนาทีแล้ว
ใช้
ตามโดยวัวก้าร่อยครับผม
โอกาสนี่อ่อนนะอ่อนเลือกที่อ่อนเลย
อ่า อ่อนเลยครับเลือกที่อ่อนอย่างเดียว อ่อนนี้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดครับท่านผู้ชม
ครับ
ตามด้วยใบมะกรูด อ่า
อืม
แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันอ่านี่เปิมความหอม อ่าเปิมความหอมเปิมความหอม
ครับ
อ่า
โอเค ใช้เวลาต้องฝักได้ไหมว่าได้แล้ว
อ่านี่สักสองนาที
เอามาสิ
สองนาทีสองนาทีเผื่อไอ้
ให้มันซึม
มันเสกซึมเข้าไปทุกอาณูครับ
ครับ
ครับ โอเคครับท่านผู้ชมอ่าตามโดยน้ำปลาตานี่เนี่ยนะคิด อ่านี่นะ
นี่นะนี่นะ
อ่าตามมันบอกครับ ก็เดี๋ยวตัก ให้ตันปีก่อนชิม อ่า นี่ค่ะตัวเย็นจัง
ใช้รังน้ำแข็งแบบ
<laughs> อย่า
ไม่ดีไม่ดีไว้
ตัวเย็นน้ำเย็นเลย อืม
อืม น้ำมันนุบพอดีนะมันนะ
นี่อ่ะ นุบนับเลยครับท่านผู้ชม
นวลควันพอดี
อันนี้ตักมาในลูกปีก่อน อ๋อยอบอดี้ได้ลูกต่อ กลางอมดาตีเลยครับ
อืม
นี่อย่าเดี๋ยวกูมิด เห็นเร็วจัดเห็นลูกต่อแล้ววูบวาบกับท่านผู้ชม
อูแบบ
อ่า ลูกต่อ
ถ้านอนถ้าหน่วยนี้มีนอนมันไหมอะ
อ่ามันกับมันดีครับผม
มันใช่ไหม
อย่าอย่า
อืม
ก้าวกันนัด อืมอย่าพอดีเลย
กินเล่นได้เลย
ข้ามากินเล่นได้
ผลไม้
เดี๋ยวก็อยากตั้ง อ่าตั้งให้กูมิดกินนิดครับผม <laughs> คือเลือกเลือกกินเดี๋ยวว่านวลควัน
อืม
อย่าใส่สโตไปตักอิดไอ้ยละกะ อ่าเดี๋ยวก็อยากเบิก กี่ซ้อนลิ้นนะคิด
จางยัง
อย่าเมนูนี้กูมิดนึกถึงก้าวเลย นึกถึงปีตกนึกถึงปี นึกถึงคุณบัตรนึกถึง ผู้กองปาม
เดี๋ยวมันเย็นกระตึงนะวะ
ครับ อ่านึกถึงไกลเลยว่า
<laughs>
อย่าพอเลยครับไม่ต้องนึกถึงไกลมาก อย่าหอมนักเลยครับ
อืม เอ้า
ไม่ยาก น่าดีเลยน่ากินกับข้าว
เขียวกรบกรบกรบเลย
คือผมออกแบบไว้ไว้ว่าถ้าบัตรกินกับข้าวได้
อืม
เนื้อนุ่ม หวานมันเค็ม อ่าเค็มแปลกๆ
อืม
สุดยอดมากน้องไก่ดักกันดูดิ
ลองลองชิมเลย
ทำด้วยมั้ง ครับ อันนี้ดอกปีโกเม็ดเลยครับไหนวะ ไหนวะเย้
บ้านบ้านบ้าน
ชิม
ได้ไหมหนุ่ม
ชิม
ตีแบบไม่ต้องเก่งเยอะเลยว่ารสชาติด้วยมั้งอ๋ออยากขอบคุณครับ
ร้อยเลยร้อย
ได้ไม่ทันเลยชิมแบบไรกว่าวัน
ลูกวีโร่ปลาปลาคม
บ้าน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 
คือแต่ว่าไม่ร้อยคือวิจารณ์แบบน่ากลัวขนาดนั้น
บ้าน
อ่า
ครับบุกไก่เอาจอน เด็กเดียวก็ตั้ง เด็กเดียวก็ตั้งเล่าเร็ว
ครับ
อ่าตั้งเล่าตั้งอะไรเดี๋ยวเปิดเร็วก็นี่แต่เดี๋ยวก็ นี่พอดีก็ อ่าเก่งทุกเร็ว
ครับ
ตั้งให้เป็นเล็ดตะกิดครับก็เป็นเล็ดดับตามระบายกับวันนี้อุปกรณ์ไม่ปลอมก็ให้เป็นเล็ด อ่า เอาแบบนี้แล้วกันนะอย่าเดี๋ยวตักอย่าเดี๋ยวต่อน้องๆ นะ
ครับ
ตั้งให้เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยว รอบหน้าก็ตั้งให้ดีวันนี้เลยครับใส่ตัวได้วันนี้ตัวได้ไม่ไม่เคยปลอม นะครับนะ
ครับผม
ครับโอเคครับ
ชิมเลย
เดี๋ยวทำไหมท้ายไม่ติดเนาะอ่ะ <laughs> หรือไม่ยังไง
<laughs> ว่าได้เปลี่ยนมาเป็นจาน
อ่า
คนชิมธรรมชาติไม่เลยนะ
ครับอยากกับต้นเรือจิ้มเลยนะ
มันหนูอ่ะ ร้อยอ่ะร้อย
อืมอืม
เราจะได้กันน้องวะ
อืม แต่มันเป็นแบบพงๆยิบ
อืม
หนุ่มวะ
ๆปันกับ
ครับ
เออ
ก็โอเคครับท่านผู้ชมก็เมนู กวางผัดเผ็ดวันนี้ก็เสร็จ สมบูรณ์แล้วก็รับประทานกันโดยความอร่อยครับ อ่าเนาะลูกโตอย่าที่เล้งนึ่งลูกโตจะบอกคนตายครับนะลูกโตลูกเมี่ยงกับเมี่ยงดองเอ้ยวันนี้เอ้ยลูกโตดองอ่ะ เมี่ยงก็ไม่ดองนี่
ครับผม
ลูกโตดองนี่ร้อยนัด ก็เมนูนี้เหมาะ ได้ตั้งกับเกลมได้ตั้งกับข้าวอ่าเย็นนี้ก็มาก็มาได้กับข้าวเลย ก็ตามนี้ครับเมนูนี้ท่านสามารถทำตามได้ท่านผู้ชมเห็นไม่ว่ากระบวนการของเครื่องปรุง วัตถุดิบ ก็สามารถไปทำตามได้เมื่อท่าน ผู้ชมได้ชมเลยจบคลิป สำหรับวันนี้โกเมตเลติมัน รายการสยามเมืองยิ้ม น้องกันน้องไก่ กุ๊กไก่บิดัก ต้องก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชมกับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้
สวัสดีครับ
ไอ้ยามาทอดเรือมาเลยครับ
เพิ่งตัดเพิ่งตั้งง่าเลยครับ
ครับ ว่าไงไอ้ยา
ฟัน เอ็ดนึง
อย่าบรรยากาศวิวระบายจังนะ
ครับ
อย่าสุดยอดเลย
กินให้ร้อยกินให้เลย
กินได้ร้อย
กินให้เลย
กินได้เลย ไอ้ยา
ของไปจ๊อก
ต้องไปดอก อย่ากินน้ำเลือกเลย
กินน้ำก็เลี้ยงว่ะไม่เปรี้ยวกินร้อย
อย่าปั้นมัด
ไม่เชื่อเลยว่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวครับ บ้านไหนบ้าน
บ้าน
โอ้โห
ลอยนะ
โอ้โห
ลอยนะ
โอ้โหรอยนะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับสวัสดีครับครับ